สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนกับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดี สิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อ ลาวพัฒนากับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้อง นะครับ ลาวพัฒนาเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ กะบ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังเนาะนะครับเนาะงวดที่ผ่านมา มาทั้งบนมาทั้งล่างพี่น้อง นะครับ สำหรับแนวทางให้พี่น้องมั่นใจกับเจ็ดสำนักพี่น้องแนวทางบ่หลายคู่บ่หลายหางพี่น้อง ให้สามตัวเม็ดเดียวแต่มาตัดเหรียญพี่น้อง นะครับนี่คือสูตรที่สุดยอด จากเจ็ดสำนักพี่น้อง นะครับ แนวทางมั่นใจทุกอาจารย์พี่น้อง นะครับที่เพิ่นส่งแนวทางมามั่นใจทุกอาจารย์ นะครับ อยู่กับดวงกับพี่กับน้อง ดวงพี่ดวงน้องสีซ้ำใดนะนะครับ แล้วแต่บุญแต่วาสนาพี่น้องแต่ว่าแนวทางเนี่ยสุดยอดอีหลีไม่มีหลุดไม่มีพลาด แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ บางอาจารย์ก็หลุดแต่ก็มีอาจารย์เข้าพี่น้องนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของเจอ้อยพี่น้อง นะครับ แนวทาง ลาวพัฒนาเด้อมืออื่นพี่น้องวันที่สิบแปดใส่วันที่ก่อน วันที่ วันที่สิบแปดพี่น้องนะครับ สิงหาคม ใส่สอข้อไปเลย นะครับ สอข้อ สองห้า หก แปด พี่น้อง สองห้าหกแปดลาวพัฒนาเด้อ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเจอ้อยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับลาวพัฒนาเจอ้อยก็รู้สึกว่าสิอ่อนแรงลงจักหน่อยพี่น้อง อ่อนแรงลงจักหน่อยแต่เพิ่นก็สู้คือเก่าพี่น้องสู้ให้พี่ให้น้องคือเก่านะครับ สู้ให้พี่ให้น้องคือเก่า นะครับ ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยพี่น้อง เราสู้ให้พี่น้อง นะครับ อย่าท้อและอย่าถอยพี่น้อง นะครับอย่าท้อและอย่าถอย สำหรับแนวทางของเจอ้อยพี่น้องเดี๋ยวเห็นดีกันแน่นอนนะครับ วิ่งบนล่าง วิ่งลูด วิ่งลูดบนล่าง นะครับวิ่งลูดบนล่าง วิ่งลูดบนล่างเจไว้ได้พี่น้องเด้อ นะครับ ห้าเม็ดเดียวพี่น้องนะครับวิ่งลูดบนล่างห้าเม็ดเดียวนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งจับคู่ของเจอ้อยพี่น้องนะครับเนาะว่าแนวทางของเพิ่นนะครับ เพิ่นสิให้ตัวใด ฟันธงตัวใดพี่น้องนะครับ พี่น้องยังติดตามเจ๊อ้อยอยู่ก็ให้ติดตามต่อนะพี่น้องเนาะ นะครับอย่าท้อเด้อ เจ๊อ้อยบอกมีดีแน่นอน อย่าท้อ นะครับ ของเจ๊อ้อยนะครับเนาะ ชุดสามตัว ชุดสามตัว ชุดสองตัว นะครับ ชุดสองตัวชุดกัน นะครับ แนวทาง บ่หลายคู่พี่น้องนะครับ แนวทางง่ายๆพี่น้องนะครับเนาะให้สามตัวแต่เฮามาตัดเด่นเอา พี่น้องตัดกัน พอใจดียานบ่ตัดพอใจดีก็เลยตัดให้พี่น้องนะครับ บ่แตกคู่ กะวิ่งพี่น้อง ลูดพี่น้อง นะครับแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเข้าใจตามนี้นะครับ ความสุดยอดความมั่นใจของแต่ละอาจารย์พี่น้องคัดสรรออกมาให้พี่ให้น้อง ไว้ใจได้มีความหวัง อย่างแน่นอนพี่น้อง ความหวังของแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์พี่น้อง กันกล่องพิจารณา นะครับจังเอามานำเสนอพี่เสนอน้องให้พี่น้องเอาไปเบิ่งเอาไปพิจารณาอีกเทื่อหนึ่งถ้าพี่น้องมักกะจัด คัดกะผ่านพี่น้องนะครับก่อนสิ จัด หรือบ่จัด พ่อใจดีก็ขอกำลังใจจักหน่อยพี่น้องให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่กันแล้วกันพี่น้อง พี่น้องครับมาเบิ่งสามตัวเจอ้อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับสามตัวเจอ้อยเด้อ นะครับ เก้า ห้า หนึ่งพี่น้อง สองตัวพี่น้อง ห้า หนึ่ง นะครับอันนี้คือสองตัวมาเบิ่งชุดกันพี่น้องชุดกันเด้อ ชุดกันเนาะ ชุดกันนะครับชุดกันเก้าห้า เก้า หนึ่ง นี่คือชุดกันพี่น้อง นี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยได้พี่น้องเด้อวันที่สิบแปดสิงหาสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเจ๊อ้อย ขอแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง ขอแก้ตัวอีกสักครั้งพี่น้องนะครับวิ่งลูดบนล่างห้าพี่น้องสำหรับแนวทางของเจ๊อ้อยเนาะ ชุดสามตัวพี่น้องเก้าห้าหนึ่งพี่น้อง ชุดสองตัว ห้าหนึ่ง ชุดกัน เก้าห้า เก้าหนึ่งพี่น้อง จังใดผู้ใดเป็นแฟนคลับแฟนช่องเจ๊อ้อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้พี่น้องเด้อ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊อ้อยกันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจเพิ่นเนาะความแข็งแกร่ง เพิ่นสิกลับคืนมาเพราะกำลังใจพี่กำลังใจน้องเท่านั้น พี่น้องครับผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอใจดีก็ขอให้พี่น้องโชคดีโชคหมานปังๆเฮงๆรวยๆพี่น้อง เนาะ ความเจ็บก็อย่าได้ความไข้ก็อย่าให้มีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้พอใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ